ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ เมื่อสักครู่นี้คลิปที่แล้วก็แนะนำเรื่องการตัด เร่งความเร็วของวิดีโอจากโปรแกรม Sony Vegas Pro สิบแปด แล้วนะครับ อามารอบนี้ เดี๋ยวผมจะแนะนำอีกโปรแกรมหนึ่งก็คือโปรแกรม Davinci Resolve นะครับ สิบเจ็ด เวอร์ชัน สิบเจ็ด นะครับ เวอร์ชันล่าสุด ว่า มีการเร่งยังไงนะครับ ก็เป็นโปรแกรมอีกตัวหนึ่งที่น่าน่าใช้มากนะครับ เป็นโปรแกรมฟรีด้วยนะครับ Davinci Resolve นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งครับ กำลังเปิดโปรแกรม อ่ะขึ้นมาแล้วครับ หลายๆท่านก็ยังใช้อยู่นะครับตัวนี้ ทำได้ เรียกได้ว่าถ้าจะใช้ในงานอาชีพก็ใช้ได้เลยครับ Davinci Resolve นะครับเวอร์ชัน สิบเจ็ด อ่านานเหมือนกันนะนี่ <laughs> เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แป๊บหนึ่ง อ่ามาแล้วครับ อ่าเอาโปรเจกต์ใหม่เลยครับ ครับแล้วก็หน้า Edit เนี่ยผมมาหน้า Edit เลยนะครับเพื่อความรวดเร็ว อ่าเดี๋ยวผมจะลากคลิป Footage มาเลยนะครับ อ่าลากเข้ามาที่ Timeline เลยครับ อ่า โปรแกรม อ่านี้ก็จะ ถ้าเทียบกันกับ Sony Vegas ก็จะจะจะใช้ทรัพยากร มากกว่านะครับโปรแกรม Vegas จะจะใช้น้อยกว่า เท่าที่ทดสอบดูนะครับเนี่ย นะครับ เขาก็ถามว่าเปลี่ยน frame rate ของวิดีโอไหมนะครับ อ่ะผมไม่เปลี่ยนผมว่า don't change ไป นะครับอ่ะทดสอบดู อ่านะครับอาการเร่งความเร็วของ DaVinci Resolve นะครับทำได้ง่ายๆนะครับท่านก็ไปที่ ตรงแถบทางขวานี้นะครับ อ่านะครับ เลื่อนลงมาดู นะครับ เลื่อนลงมาดูก็จะมีปุ่ม Speed นะครับ Speed Change ตัวนี้นะครับง่ายๆครับนี่เลือกเลยครับต้องการจะให้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ นะสองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือครึ่งหนึ่ง นะครับประมาณคูณสองอ่ะถ้าเกิด ที่เป็นแบบแบบแบบกรอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูครับห้าร้อยอ่าลองดู อ่าจากสามสิบห้านาทีเหลือ อ่าประมาณไม่ถึง ห้านาทีนะ อ่า อ่าเนี่ยตรงตรง preview มันจะกระตุกนะครับ เล่นเราต้องรอ render ดูอีกทีนึงนะครับ อ่านะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้ Davinci resolve นะครับ resolve อ่านะครับ อันนี้ก็พับได้เหมือนกันนะครับ ครับสักหกร้อยก็ได้นะครับ นี่ก็สั้นลงไปเร็วก็รวดเร็วกว่าเดิมอีกนะครับประมาณนี้ครับขอบคุณครับ